สวัสดีครับแชร์ทิกเที่ยวครับผม คลิปนี้มารีวิว one day trip ที่ USJ ครับโซนใหม่ โซน Mario นั่นเองครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ USJ แล้วนะ เวลา เก้าโมงนะครับอุณหภูมิประมาณ สี่ องศาครับ
すいませんอ่า ticket for Super Nintendo
Now no ticket enter.
อ๋อ ไปเลยเข้าเลย no ticket เข้าเลยนะครับ ticket no เข้าต่อได้เลย
นี่แหละครับเจ้าหน้าที่บอกนะก็คือถ้าเรามาตั้งแต่เช้าเนี่ยโซน Mario ยังไม่ต้องจองคิวนะเพื่อนๆเข้าได้เลยไม่ต้องซื้อบัตรเบงไม่ต้องจองคิวเข้าได้เลยนะครับ
โอ๊ย ไฟไฟแมนนั้นหอบเหนื่อยมาก
พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเห็นร้านค้าที่ขายสายรัดข้อมือโซนนี้แบบหลายจุดมากๆนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยโหลดแอป USJ มาแล้วก็มาซื้อสายรัดข้อมือที่นี่นะครับเพื่อที่จะทำกิจกรรมในโซนได้สนุกยิ่งขึ้นครับ พอซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปโซน Mario กันเลยครับไปครับ
ครับ ไปเจอกับ Mario World
นี่ครับพอเดินเข้ามาเหมือนแบบมุดท่อเข้ามานะครับเหมือนเกมเลยนะครับนี่ feel Mario มาแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับว่าจะสวยแค่ไหนครับไปครับ
มาแล้ว มาแล้ว โอ
โอ้โหแบบคนแบบว้าวพร้อมกันน่ะโอ้โหเหมือนในเกมเลยครับบรรยากาศเปิดเพลงเหมือนในเกมเลยนะฮะโอ้โหสวยมากๆเลยครับ
้
นี่ครับบรรยากาศโซน Mario ครับโหยิ่งใหญ่มากๆเลยครับดูโอ้โห มีมาสคอต มีมัสคอต Mario มาด้วยมาถ่ายรูปคือคิวยาวมากๆเลยนะครับแต่ก่อนอื่นผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ไป ทำการ login สายรัดข้อมือให้เรียบร้อยก่อนครับทำแบบนี้นะครับ ก็แกะสายรัดข้อมือออกมานะครับแล้วก็เปิดแอป USJ นะครับเข้าไปที่กิจกรรม Mario จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ฮะ จากนั้นนะครับระบบก็จะให้เราถามเราว่าสแกน คิว อาร์ Code จากสายรัดข้อมือนะครับก็สแกนเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็จะเป็นการตั้ง ตัวละครของเรานะครับเป็นตัวแทนของเราว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยคุณเบลเขาเลือกเป็นเห็ดนะครับก็จะได้ตัวเห็ดขึ้นมาและเห็ดเนี่ยก็จะมี ท่า action ต่างๆให้เราเลือกนะครับจากนั้นก็เลือก background ครับตั้งชื่ออะไรเสร็จเรียบร้อยก็กดโอเคได้เลยครับ ถ้าลงทะเบียนเรียบร้อยมันจะขึ้นแบบนี้นั่นเองครับก็พร้อมทำกิจกรรมแล้วครับไปลุยกันเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาในโซนนี้แล้วนะ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆมุ่งไปที่ปราสาทของไอตัวผู้ร้ายก่อนเลยนะ นี่ผมไม่แน่ใจมันชื่ออะไรนะ ก็คือมันเป็นกิจกรรมเครื่องเล่นของโซน Mario ครับเขาเรียกว่า Mario Go Kart นะ ซึ่งเครื่องเล่นนี้นะรอเวลานานมาก นานที่สุดก็คือคนมันนิยมมากๆครับ อย่างช้าประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนี้เรามาเช้านะ ก็รอประมาณ แปดสิบ นาทีนะครับ ก็ให้ไปต่อเล่นเครื่องเล่นนี้อันดับแรกครับ อย่างอื่นค่อยไปทำทีหลังครับ เอาอันนี้ก่อนครับ และนี่ก็คือด้านในของปราสาทนะครับ ที่เราเข้ามาแล้วนะ นี่กัปป้าหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจชื่อนะ ตัวแบบ Boss ของ Mario นะ ก็ด้านในก็จะมีแบบว่า เอ้ย ปราสาทเนี่ยเป็นที่อยู่ของไอตัว Boss นี้ใช่ไหม มันแต่ง มันตกแต่งแบบไหนอะไรยังไงนะครับ นี่ครับ พอเดินเข้าไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ดูนะครับ ว่าปราสาทมันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็พอถึงใกล้จะได้เล่นเนี่ย เขาก็จะเริ่มแจกแว่นตา วี อาร์ มาให้เรานะครับ นี่ครับ ภายในนี่ตกแต่งแบบได้บรรยากาศ feel Mario มากๆครับ ทั้งดนตรีด้วยเนาะ ส่วนการเล่นเนี่ยก็จะเป็นแว่น วี อาร์ นะครับ เราจะขึ้นไปนั่งบนรถโกคาร์ทนะครับ แล้วก็ใส่แว่นลงไปนะครับ และกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะ activate กับสายรัดข้อมือของเราด้วยนะครับ ซึ่งคะแนนที่เราเล่นเนี่ย มันจะลิงก์เข้าไปหาแอปที่เราโหลดกันมานะครับ แอป Mario นั่นเองนะฮะ วิธีการเล่นก็คือขับรถโกคาร์ทเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามที่กำหนดนะครับ มันจะเห็นในแว่นนะ เราก็จะได้คะแนนตัวนั้นมานะครับ step ถัดมานะครับ เป็นการโจมตีเก็บคะแนนนะครับ คือแว่นที่เราใส่เนี่ย เรามองซ้ายมองขวาเนี่ย เราก็จะเห็นตัวทีตัวละครเนี่ยลอยขึ้นมานะครับ ในขณะที่เราขับรถไปนะ แล้วก็กดโจมตีพวกเป็นเต่าพวกตัวศัตรูเราอะ เออ ให้กดพร้อมกันทั้งด้านบนสองอันเนี่ย มันก็จะยิงนะครับ แล้วก็มีการเก็บของ แล้วก็ปล่อยกระดองเต่าไปยิงศัตรูนะครับ เก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งการยิงแต่ละตัวเนี่ย มันจะทำให้เราเก็บสแตมป์ได้แต่ละชนิดด้วยนะ มันจะไม่เหมือนกันนะ สมมุติคุณยิง Boss ใหญ่ Boss เล็ก Boss หนึ่ง Boss สองเนี่ย มันก็แล้วแต่ว่าคุณจะยิงโดนไม่โดนนะครับ เออ คือแบบเจ๋งมากๆเลยครับ แล้วเวลาเล่นเนี่ย คุณต้องมองซ้ายมองขวาด้วยนะ คือมันไม่ได้เห็นเหมือนกันนะ มันจะเห็นที่คุณมองอ่ะ คุณมองไปทางไหน คุณก็จะเห็นตรงนั้น เออ ถ้าคุณไม่มองซ้ายมองขวา คุณอาจจะเสียคะแนนไปก็ได้นะครับ นี่แหละ คือมันเจ๋งตรงนี้ ส่วนด้านในเนี่ยเขาไม่ได้ให้ถ่ายนะครับ ก็ขอโทษทีครับ ก็ปฏิบัติตามกฎนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของเรากันดีกว่าครับ นี่ครับ โอ้โห เล่นมาแล้วเราจะปลดล็อกสแตมป์แบบนี้นะครับ นี่ของผมครับ และนี่คือของคุณเบลฮะ ดูครับ คุณเบลได้เยอะกว่าผมไปหนึ่งสแตมป์ครับ โอ้โห ไปยิงโดนอะไรมาเนี่ย <laughs> โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ สนุกจริงๆครับ เครื่องเล่นนี้ฮะ ไม่มึนหัวด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันดีกว่าครับ ไปครับ
เออ เอาซุปเห็ดไหม
อ๋อเออ
อ่ะ นี่จุดลับนะ
ฮะ
จุดลับจุดลับ
อ่ะ ไป เก่งแต่นั้น
<laughs> จุดลับไหมกี้ครับน้องเบลไปทำนี้ได้ใบไม้มาเพิ่มนะ เออเนี่ยได้สแตมป์เพิ่มใบไม้เมื่อกี้ แสดงว่ามันมีจุดลับอยู่
を一つと、こっちが one、こっちも one。で、マッシュルームスープが一つ。で、スーパースターレモンスカイ一つ。ありがとうございます。
ขอที่ออก
名様で、えーと、はい、じゃあごせんはっぴゃくごじゅうえんです。はい、じゃあいちまん円お預かりしますね。こちら。
อ่ะ โอ้ ใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้เจ้าหญิงเลยอ่ะ คือแบบ น่ากินมากอ่ะดู ดูนี่น่ากินไหมล่ะ ซุปเห็ดนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นอะไรนะ เป็น ออมเล็ตกุ้งนะครับผมนี่สวยๆเลย เห็นนะเห็นไหมครับ เออไม่ร้อนละอ่ะดูข้างใน เดี๋ยวอินเสิร์ตอีกทีก็ได้นี่นะ คนก่อนนะโอ้โหนานละคนแล้วนะ คนแล้วนะ
ไอ้แผ่นนั้นนั้นคืออะไรอ่ะสิ
แผ่นน่าเป็นแบบ ขนมปังหรือเห็ดหรือเปล่า
เห็นไหม
ไม่เป็นเห็ดแล้วก็นี่มาหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะเพื่อนๆนะ ถ้ามีขนมปังจิ้มน่าจะอร่อยอ่ะผมว่านะ เอานะ ถ้ามีขนมปังจิ้มน่ะโอ้โห อืม อันนี้ดีเลย หอมครีมมี่มาก อันนี้ได้อยู่นะก็คือแบบว่า รูปลักษณ์สวยส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยอร่อย <laughs> แต่เนี่ยรูปลักษณ์สวยแล้วก็อร่อยด้วยเออ โอเค อันนี้ผ่านนะควรสั่งนะ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ไม่ได้เป็นเคอรี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็มีไก่นะครับผม นี่เป็นผักเครื่องเคียง เอาไก่ก่อน เอานะ นี่ จิ้มน้ำจิ้มด้วย ไข่เทริยากิ เหมือนเชสเตอร์ รสชาติคล้ายๆอย่างนั้นเปรียบเทียบเฉยๆเปรียบเทียบเฉยๆลองกินกับข้าวเข้าไปเติมข้าว อืม ดีอร่อย อร่อยเลย
เอาละครับสำหรับโซน Mario ยังไม่หมดแค่นี้นะครับซึ่งในโซนนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมมินิเกมเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบนี้นะครับหรือว่าเล่นเกม
อ๋อเรียบร้อย
Active Active กับสายรัดข้อมือต่างๆแบบนี้นะฮะ นี่ครับยกตัวอย่างนะครับ
เฮ้ยดาวไง แต่ดิ จริงเนี่ย ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง
แต่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่ามันจะมีเกมที่เล่นแล้วอ่ะเราได้กุญแจเป็นรางวัลด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราต้องพยายามเก็บให้ครบสามดอกเพื่อที่จะไปสู้ Boss ลับครับผม เกมแรกนะครับจะเป็นเกมที่แบบกดนาฬิกานะครับปิดนาฬิกาปลุกนะครับเพื่อไม่ให้ไอ้ต้นไม้กินคนมันตื่นนะครับถ้าทำได้ก็ได้กุญแจเป็นรางวัลนั่นเองครับ ในส่วนถัดมานะครับเป็นเกมแบบว่าหมุนวงล้อนะครับเพื่อให้ตัวเห็ดตัวนี้มันหล่นลงไปนะครับ
オーケーです。おめでとうございます。
พอเราเล่นเสร็จแล้วนะครับก็ลองมาเช็คดูครับว่าเราได้กุญแจไหมนี่ครับเห็นไหมครับกุญแจเราได้มาแล้วฮะ หนึ่งคีย์สองคีย์ ถ้าเล่นไปเรื่อยก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนอันนี้ครับเป็นการเคาะเต่าให้ตรงกับบัมนะครับนี่ครับ เคาะสามทีนะฮะ
ทำยังไงนะเจ
พอเราได้กุญแจครบนะครับเราก็จะมาจุดตรงนี้ครับนี่ ซึ่งคนที่จะเข้าไปได้เนี่ยต้องมีกุญแจสามดอกแล้วนะฮะ ถึงจะเข้าไปได้เขาจะเช็คเราแบบนี้ครับนี่ฮะ ถ้าเราแบบมีกุญแจครบเราก็ไปต่อได้ครับเข้าไปได้อนุญาตให้ไปได้ครับซึ่งเขาจะถามเราก่อนว่าคุณมีกุญแจครบหรือยัง เพราะมันจะหักกุญแจเราออกไปไง นะครับ ด้านในก็จะมีจุดลับๆปลดล็อกสแตมป์ด้วยนะครับนี่แบบนี้ครับ และวิธีการเล่นไปดูกันเลยครับ
อ๋อปัดเหรอ อ๋อถ้าโดนหัวจะตัวเล็ก เนี่ย หลบ กระโดด
に入れたらチャンス。ファイアーボールを投げましょう。腕を振ってファイアーボール。さあ、この先にいるクッパジュニアをやっつけてゴールデンキノコを取り返してください。
อ่ะ อารมณ์ก็จะประมาณนี้เป็นเงานะ แล้วก็เหมือนตัวอย่างที่เขาแนะนำว่าเล่นยังไงเลยนะครับ
ว่าไงมันไหม สู้กับ Boss
เหนื่อยมากกระโดด
น้องนั้นสามแปดโคตรเก่งอะ
โอ้โห เรียกได้ว่าแบบออกกำลังกายแบบ active มากๆเลยนะครับ พอเราเล่นเสร็จนะครับ ออกมาเนี่ยก็มาเช็คตรงนี้ได้เห็นไหมครับ กุญแจจะหายไปแล้ว เพราะว่าเราไปเล่นมานะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยสามารถเช็คด้วยว่าอันดับของทีมเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ทีมเห็ด ทีม Mario นะครับ หรือว่าจะเป็นคะแนนส่วนตัวของเราก็สามารถเช็คได้นะครับ อันนี้มันเปลี่ยนภาษาได้นะ พอดีผมไม่ได้เปลี่ยนครับ ว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงของวันนี้ เออ คือเจ๋งมากๆเลย จริงๆยังมีเกมอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถดูในแอปได้ว่ามันมีเกมตรงไหนบ้างนะครับ อย่างที่ผมจะพาไปดูเนี่ยคือเป็นโซนลับๆที่แบบว่าคนไม่ค่อยจะเข้าไปเล่นเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเล่นด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ อันนี้ได้กุญแจเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นเกมแบบกดพลิกให้มันเป็นสีเดียวกันนะครับ นี่ฮะแล้วก็อีกเกมหนึ่งด้านในก็จะเป็นเกมปลดชนวนระเบิดนะครับ ต่อจิ๊กซอว์ให้ได้ตามรูปนั่นเองครับ นี่ก็ได้กุญแจเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ
เออ สู้ Boss ได้แล้วไป
แล้วก็คุณเบลก็ขอไปสู้ Boss อีกรอบหนึ่งฮะ โอ้โห ดูสิครับ สนุกแค่ไหนฮะ เอาละครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปรีวิวเครื่องเล่นอีกโซนหนึ่งครับ
เอาไป แตะดิ เอ็กเซสเท่านั้นที่แตะได้ นี่จุด
รอคิวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้เวลามันเที่ยงนะครับ โห รอคิว เจ็ดสิบห้า นาทีนะ ดูฮะ และนี่ก็คือจุดลับ Unlock Stamp นะครับ นี่ครับ ไม่เป็นไรครับ ในโซนนี้มันมีหลายจุดนะ นี่คือจุดที่สองครับ นี่ครับ อ่า แบบนี้เลยฮะ นี่ครับ พอเราแบบปลดล็อกมันแล้วนะ เราก็มาเช็คในแอป USJ โซน Mario จะขึ้นแบบนี้ครับ นี่คุณ collect one stamp มาเห็นไหมครับ เราก็ปลดล็อกตัวนี้แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าคนที่ไม่มาเล่นเครื่องเล่นนี้ก็จะปลดล็อกไอเทม stamp นี้ไม่ได้นั่นเองครับ หลังจากนั้นครับเราได้เข้ามาในโซนอีกทีนะฮะ ก็จะมาเจอกับจุด Unlock Stamp จุดนี้ครับ นี่ไปครับจัดไปฮะ ซึ่งไอ้พวกจุดพวกนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องกดครั้งเดียวนะ กดหลายๆครั้งเลยครับ เราไม่รู้ว่ามันมีกี่เหรียญกี่สแตมป์ให้เรากดนะครับ นั่นหมายความว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องกดครั้งเดียวแล้วพอนะ กดไปเรื่อยๆเลย จนกว่าเสียงมันจะหมดนะฮะ แล้วก็หยุดฮะ นี่ครับ สแตมป์ที่เรา unlock มานะครับ ปลดล็อกมานะครับ เห็นไหมฮะ มันจะเหมือนเกม Mario เลยพวกบล็อกต่างๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องกดครั้งเดียวนะ กดหลายๆครั้งก็ได้นะ นี่เป็นไงฮะ อ๋อ ผมลืมบอกไปนะครับ เครื่องเล่นทุกอย่างในนี้ต้องมีแบรนด์ของ Mario นะครับ Big Brand นะครับ ไม่มีเล่นไม่ได้นะครับ เขาไม่เข้าเลยนะฮะ และนี่ครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นเจ้าเห็ดตัวนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเพื่อนๆใกล้จะได้เล่นเครื่องเล่นแล้วครับ แต่ยังต้องไปอีกนิดหนึ่งนะฮะ
ห้าสิบ
ขึ้นบันไดมาด้านบนนะครับ เราจะเห็นแบบนี้ครับ นี่ ซึ่งเขาก็จะถามเราว่า เอ้ย มากี่คน มาสองคน หรือมาสามคน หรือมาสี่คนนะครับ เขาก็จะจัดให้นั่งส่วนตัวนะครับ อย่างเช่นมาสองคนก็นั่งเฉพาะสองคน ถ้ามาหลายคนก็จะนั่ง อ่า จัดให้นั่งแบบเป็นล็อตใกล้เคียงกันนะครับ นี่ครับ การใส่ใจของเขาครับ เจ๋งมากฮะ สำหรับเครื่องเล่น Yoshi Adventure นะครับ จะเป็นเราอ่ะจะนั่งตัวบนโยชินะครับ แล้วก็ไปตามรางนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราหาไข่ครับ ไข่ของเขาเนี่ยก็จะมีหลายสีนะ ถ้าเราเจอสีไหนก็ให้กดปุ่มสีนั้นนะครับ แล้วมันจะเก็บไข่ตัวนั้นเข้าแอปของเรานั่นเองครับ นี่คือวิธีการเล่นนะครับ ซึ่งเราต้องมองซ้ายมองขวานะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยฮะ นี่ครับ ระหว่างที่เรานั่งออกมานะ มันก็จะมีวิวมุมสูงให้เรามองเห็นผู้คนด้านล่างด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆให้เหมือนเกม Mario ที่เราเคยเล่นมานั่นเองครับ นี่ครับ พวกท่อ พวกเหรียญ พวกบล็อกต่างๆนะครับ ก็จะมี อ่า ทำให้เราตกใจนิดๆหน่อยๆนะครับ และนี่ครับ มาแล้วครับ ไข่สีเขียวออกมา เนี่ย ถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บ ก็ให้กดปุ่มสีเขียวครับ นี่ครับ อ่า เครื่องเล่นไม่เร็วนะครับ สามารถเอากล้องไปถ่ายได้ แล้วก็ระหว่างที่เรานั่งอยู่เนี่ย เราก็จะถ่ายรูปเก็บบรรยากาศก็ได้นะครับ นี่ครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไข่สีฟ้าสีแดงก็จัดไปเลยครับ ในส่วนอันนี้ครับเป็นไข่สีทองนะครับ ให้เพื่อนๆกดทุกตัวครับ กดไปเลยครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องกดหรือเปล่า แต่ผมกดครับ <laughs> กดไว้ก่อนครับผม เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ต่อคิว เจ็ดสิบห้า นาที แต่ว่าเล่นแค่ สาม นาทีนะครับ โอ้โห ครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเช็คกันดีกว่าว่าผลงานของเราเนี่ยได้อะไรบ้างครับ นี่ครับ
ตกสแตมป์ อู้ได้ไข่ทองจริงๆด้วย
ฮะ
ได้ไข่ทองไงที่คนกดนะเออ
เหรอ
โอ้โห ปลดล็อกสแตมป์แบบเยอะมากเลยนี่ ส่วนใหญ่จะเป็นโยชิ แก๊งแก๊งโยชินะครับ เพราะว่าเครื่องเล่นมันเป็นของโยชิไง นี่ครับแบบนี้เลยฮะ โอ้โห เป็นไง อย่างเจ๋ง เอาละครับ ต่อไปเราไป Shopping กันบ้างดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ และช็อปแรกที่เราจะมารีวิวก็คือร้าน Mario Motor นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ นี่ฮะ ในร้านเนี่ยเขาจะเปิดเพลงเกี่ยวกับ Mario ตลอดนะ เราก็เลยไม่สามารถให้ฟังบรรยากาศของจริงได้ครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ ไปต่อกันเลยครับ อันนี้ผมชอบมากๆเลยครับ เป็นโมเดลนะ แบบ Mario Go Kart นะครับ ซึ่งจะมี character ต่างๆหลายตัวให้เก็บสะสมนะ ส่วนอันนี้เป็นนาฬิกานะครับ นาฬิกาไม่แพงครับ ไม่แพง นี่ราคานี้เลย ไปต่อกันที่พวกเสื้อผ้ากันบ้างครับ นี่ครับ เสื้อฮะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะเพื่อนนะ ประมาณราคาประมาณ พันสองร้อย เออ ประมาณนี้ แล้วก็หมวกนะครับ ลายของเขาก็อยู่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ นี่ฮะ ชอบลายไหนก็เลือกได้เลยนะครับ หมวกก็ราคาประมาณเดียวกันนะฮะ ต่อไปครับก็จะเป็นเห็ดทองตัวนี้ข้างในเป็นช็อกโกแลตอ่ะ อันนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ นี่ฮะ ส่วนอันนี้ครับ นี่คุกกี้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะออก packaging แบบสวยงามนะ Mario Go Kart แบบว่า Limited Edition ด้วยนะครับ ถูกกว่าเห็ดนะ <laughs> ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู prop ของ Mario กันบ้าง ซึ่งหมวกของ Mario สีแดงอันนี้เนี่ยคือคนแบบซื้อเยอะมากๆครับ แล้วก็เราไม่ได้ซื้ออันนี้นะ เราคิดว่ามันน่าจะแพงนะ ก็เดี๋ยวมาลองดูครับว่ามันเข้าไหม นี่ฮะ คุณเบลลองอยู่ครับ เอ้ยมันเข้านะ ดูดิ เห็นไหมครับ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ อ่ะ โอ้โห โอ้ Mario สวยกว่านะ ความคิดผมนะ อันเนี้ย โอ้โห Mario สวยจริงๆครับ นอกจากนี้ก็ยังมีสินค้าอื่นๆอีกนะครับ เป็นหมวกลายในธีม Mario แหละ แล้วแต่ตัวละครที่เขาจะจัดมานะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นรถบังคับนะครับ รถบังคับนะครับ มีสายเหมาะกับเด็กๆครับ ตัวนี้ ก็น่ารักดีฮะ แล้วก็บรรยากาศในร้านก็ตกแต่งเป็น Mario มอเตอร์ก็คือแบบ Mario Go Kart นั่นแหละ จุดคิดเงินอะไรเนี่ยก็จะเป็นธีมนี้หมดนะครับ คือทำออกมาได้ น่าเสียตังค์มากๆ